ต่อไปนะครับเราจะทำในท่านอนทำโยคะในท่านอนเท้าชิด แขนชิดคว่ำมือลงนะครับ ตั้งเข่าซ้ายขึ้นมา แล้วตะแคงไปด้านขวา นอนลงไป หงายนอนหงายนะครับทีนี้พอนอนลงไปก็นอนหงาย ต่อไปเท้าชิดแขนชิดคว่ำมือ นะตั้งเข่าซ้ายขึ้นมานะ กางแขนออกไปหงายมือขึ้นแล้วก็คว่ำมือลง กดเข่าซ้ายไปด้านขวา หน้ามองไปด้านซ้ายนะ กดเข่าซ้ายไปด้านขวาหน้ามองไปด้านซ้าย ให้ตึงที่แขนตึงที่สะโพก เท่าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุด ค้างไว้นานเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด ถ้าไม่สบายไปกว่านนั้นแล้วก็ผ่อน นะสลับข้าง นะเหยียดขาออกไปตั้งเข่าขวาขึ้นมา คว่ำมือลงหน้ามองไปด้านซ้ายกดเข่าซ้ายไปด้านขวา หน้ามองไปด้านขวา นะกดเข่าซ้ายไปด้านซ้ายนะครับ หน้ามองไปด้านขวากดเข่าขวาไปด้านซ้ายนะ ที่ถูกต้องก็คือหน้ามองไปด้านขวา กดเข่าขวาไปด้านซ้าย นะคว่ำมือลง ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด ผ่อน นะทำสลับข้างนะครับ ตั้งเข่าซ้ายขึ้นมานะเหยียบเหนือเข่าขวาทีนี้นะตั้งเข่าซ้ายขึ้นมาเหยียบเหนือเข่าขวา นะกางแขนออกไปคว่ำมือลง นะ กดเข่าซ้ายไปด้านขวาหน้ามองมาด้านซ้าย ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด
ขอโอกาสนะคะในช่วงเวลานี้ก็ขอเชิญญาติพี่น้องทุกท่านเข้าศาลาฟังรายการ
ผ่อน ทำสลับข้าง
กันต่ออยู่ที่บวรนะคะ
ตั้งเข่าขวาขึ้นมา
ในช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาค่ะ
นะเหยียบเหนือเข่าซ้าย
ขอส่งข่าวถึงออยจากปฐมอโศกนะคะ
นะตั้งเข่าขวาขึ้นมาเหยียบเหนือเข่าซ้ายคว่ำมือลง
ออยจากปฐมอโศกขอให้นำรถของโรงขนมจีนไปส่งในเวลานี้ด้วยค่ะ
หน้ามองไปด้านขวากดเข่าขวาไปด้านซ้าย ตึงเท่าที่เรารู้สึกสบาย
ออยจากปฐมอโศกขอให้นำรถจาก
และมีพลังที่สุด
โรงขนมจีนไปส่งในเวลานี้ด้วยนะคะ
ค้างไว้นานเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด
เป็นข่าวถึงนักเรียนสัมมาสิกขาทุกคน รวมตัวกันที่เงินซูนชั้นล่างเวลานี้ค่ะ นักเรียนสัมมาสิกขาสันติอโศกทุกคน
อ้าวผ่อน
มาที่เงินซูนชั้นล่างเวลานี้ค่ะ
อ้าวท่าต่อไปนะครับ ตั้งเข่าทั้งสองข้างขึ้นมานะแยกเข่าประมาณครึ่งถึง1ฟุตแยกเท้าแยกเข่าประมาณครึ่งถึง1ฟุต นะครับ แยกเท้าแยกเข่าไปประมาณครึ่งถึง1ฟุต หงายมือขึ้น ทั้งสองข้าง กางแขนออกไปหงายมือขึ้นทั้งสองข้าง ข้อมือลง นะโน้มเข่าทั้งสองข้างไปด้านซ้ายหน้ามองไปด้านขวา ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด เอาผ่อนทำสลับข้าง โน้มเข่าทั้งสองข้างไปด้านขวา หน้ามองไปด้านซ้าย ตึงเท่าที่เรารู้สึกสบายและมีพลังที่สุด ค้างไว้นานเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด ผ่อน พักในท่าศพอาสนะ แขนขาแยกประมาณฟุตหนึ่ง หงายมือขึ้นทำความรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย ต่อไปเท้าชิดแขนชิดข้อมือ นะตั้งเข่าซ้ายขึ้นมาเหยียบเหนือเข่าขวา นะมือจับไว้ที่เท้ามือขวาจับที่เท้าซ้ายหงายมือขึ้นหน้ามองไปด้านซ้าย เตรียมตัวกดเข่าซ้ายมาด้านขวา นะจำนวนครั้งนะเท่าที่รู้สึกสบายนะครับเริ่ม โยกไปเรื่อยๆเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอประมาณจะทำมากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับจำนวนครั้งเท่าที่รู้สึกสบาย ต่อไปตั้งเข่าขวาขึ้นมาเหยียบเหนือเข่าซ้าย มือซ้ายไปจับเข่าขวาหน้ามองไปด้านขวา เตรียมตัวโยกเข่าขวามาด้านซ้ายนะครับจำนวนครั้งเท่าที่รู้สึกสบาย นะท่าเหล่านี้ก็จะช่วยในการแก้ปวดหลังปวดเอวได้ดีมากนะครับเอาเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวผ่อน นะ จริงๆจะทำกี่ครั้งก็ได้นะครับถ้าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุด นะถ้าไม่สบายไปกว่านั้นแล้วเราก็หยุด นะ พักในท่าศพอาสนะ แขนขาแยกประมาณฟุตหนึ่ง หงายมือขึ้นทำความรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย